สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ ถ้าเรามองลึกลงไปในชีวิตของเรา สิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาเสมอคือความกลัว เรากลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ บางคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ บางคนกลัวเสียสิ่งที่มีอยู่ไป ความกลัวไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ และไม่ว่าเราจะอายุมากหรือน้อย มันก็ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ หลายครั้งเราอาจจะพยายามบอกตัวเองว่า อย่ากลัว แต่ยิ่งพยายามปฏิเสธ ความกลัวกลับยิ่งใหญ่ขึ้นในใจ เหมือนเงาที่เราไม่อยากมอง แต่ก็ยิ่งไล่ตามเรามากขึ้น ความจริงก็คือความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เราจะกำจัดได้หมด แต่เราสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังบางอย่างได้ ถ้าเรามีมุมมองที่ถูกต้อง ลองนึกภาพคนที่เราชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ศิลปิน นักธุรกิจ หรือแม้กับคนใกล้ตัวที่ดูเหมือนกล้าเผชิญหน้ากับทุกอย่าง คุณคิดว่าเขาไม่กลัวเลยเหรอ ความจริงคือพวกเขาก็กลัวเหมือนเรา เพียงแต่สิ่งที่ต่างออกไป คือวิธีที่พวกเขาใช้ความกลัวเหล่านั้น ให้กลายเป็นแรงผลักดัน มากกว่าจะปล่อยให้มันกลายเป็นกำแพงขวางทาง ผมอยากเล่าเรื่องสั้นๆให้ฟัง ตอนที่ผมกำลังจะพูดในงานต่อหน้าคนหลายร้อยคน มือผมเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ความคิดในหัวตี้กันไปหมด ทั้งความกังวลว่าจะลืมเนื้อหา จะพูดผิด จะทำให้คนอื่นผิดหวัง ผมยอมรับเลยว่ากลัวมาก แต่พอถึงเวลาจริง ผมกลับบอกตัวเองว่า ความรู้สึกที่เต้นแรงนี้ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่มันคือพลังงาน มันคือร่างกายกำลังบอกว่า นี่คือสิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีความกลัว วันนั้นผมคงพูดอย่างไร้หัวใจไปแล้ว แต่เพราะมีความกลัว ผมเลยใส่ใจมากขึ้น รู้ตัวทุกคำที่พูด และท้ายที่สุด มันกลายเป็นการพูดที่คนหลายคนบอกว่า จริงใจและส่งพลัง ตรงนี้เองที่ผมเข้าใจว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรูเสมอไป ความกลัวคือสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น และเรากำลังยืนอยู่ตรงจุดที่ท้าทาย ความกลัวบอกเราว่า สิ่งนี้มีความหมายต่อคุณ เพียงแต่ว่าคุณจะเลือกใช้มันอย่างไร ถ้าเรามองความกลัวเป็นกำแพง เราก็จะถอยหนีและไม่กล้าเดินต่อ แต่ถ้าเรามองว่าความกลัวคือเชื้อเพลิง เราจะใช้มันเติมไฟให้กับการก้าวไปข้างหน้า ความต่างของสองมุมมองนี้สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปได้เลย หลายคนอาจคิดว่า ง่ายสิที่จะพูดแบบนี้ แต่ทำจริงมันยาก ใช่ครับ มันยากจริง แต่ทุกอย่างเริ่มต้นจากการยอมรับก่อนว่า ความกลัวเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนมีเหมือนกัน และการที่คุณรู้สึกกลัว ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันหมายถึงว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่บางสิ่งที่มีคุณค่า ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดว่า ความกลัวคือเพื่อนร่วมทาง มันจะไม่หายไปไหน แต่เราสามารถเลือกตำแหน่งของมันได้ ถ้าเราปล่อยให้มันนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ชีวิตเราก็จะถูกขับไปในทิศทางที่เต็มไปด้วยการหนี แต่ถ้าเราบอกให้ความกลัวนั่งเบาะหลัง ให้มันอยู่กับเราก็จริง แต่เราเป็นคนขับเส้นทาง มันก็จะยังอยู่ แต่ไม่สามารถบังคับชีวิตเราได้อีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในตอนนี้ครับ 4 วิธีที่เปลี่ยนความกลัว ให้กลายเป็นแรงผลักดันที่มั่นคง วิธีเหล่านี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว แต่คือแนวทางที่คุณสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้ความกลัวมาขังคุณไว้ แต่กลับช่วยให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ก่อนจะลงลึกไปถึงแต่ละวิธี ผมอยากให้คุณลองนึกภาพความกลัวของตัวเองในตอนนี้ อาจจะเป็นความกลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ความกลัวว่าจะไม่สำเร็จ ความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือแม้แต่กระทั่งความกลัวว่าจะผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมา ให้นึกถึงมันชัดๆ เหมือนคุณกำลังถือมันอยู่ในมือ แล้วลองถามตัวเองว่า ถ้าความกลัวนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายคุณ แต่มันถูกส่งมาเพื่อบอกอะไรบางอย่างกับคุณ คุณคิดว่ามันกำลังสื่อสารอะไร บางทีมันอาจกำลังบอกว่า นี่คือสิ่งสำคัญต่อชีวิตคุณ หรือคุณกำลังจะก้าวออกจากเขตปลอดภัย ถ้าเราเปลี่ยนหมายความของมันได้ ความรู้สึกกลัวก็จะไม่ใช่กำแพงอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นแสงสัญญาณนำทาง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนความกลัวเป็นแรงผลักดัน คือหันหน้ามองมันตรงๆ และยอมรับว่ามันคือส่วนหนึ่งของเรา จากนั้นค่อยเรียนรู้วิธีนำมันไปใช้
วิธีแรกที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นแรงผลักดันก็คือ มองความกลัวเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสิน เวลาที่เรารู้สึกกลัว เรามักตีความทันทีว่า มันคือสัญญาณของการถอย หรือเป็นเครื่องหมายว่าตัวเองไม่เก่งพอ แต่ในความจริง ความกลัวคือข้อมูลดิบที่สมองส่งมาเพื่อบอกว่า ตรงนี้มีความเสี่ยง หรือตรงนี้ไม่คุ้นเคย มันไม่ใช่คำตัดสินว่าคุณจะล้มเหลว แต่มันคือแค่สัญญาณเตือนว่ามีบางอย่างต้องใส่ใจ คุณลองคิดถึงตอนขับรถบนเส้นทางที่ไม่เคยไปมาก่อน ระบบ GPS หรือป้ายบอกทางอาจเตือนว่า ข้างหน้ามีโค้งอันตราย คุณอาจรู้สึกตื่นตัว หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหยุดรถไม่ขับต่อ มันแค่หมายความว่า คุณต้องจับพวงมาลัยแน่นขึ้น ลดความเร็ว และใช้สติให้มากขึ้น เมื่อผ่านไปได้ คุณจะยิ่งมั่นใจว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะรับมือกับสิ่งใหม่ ๆ ได้ ความกลัวก็ทำงานคล้ายกันครับ เวลาเราจะเริ่มงานใหม่ จะบอกรักใครสักคน จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ความกลัวจะเข้ามาเตือนทันที สมองพยายามบอกว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณคุ้นเคย ระวังด้วยนะ แต่ถ้าเราแปลความหมายผิด คิดว่ามันคือเครื่องหมายห้าม เราก็จะไม่กล้าเริ่ม แต่ถ้าเรามองว่ามันคือข้อมูล เราจะเอาข้อมูลนั้นมาเตรียมตัวให้ดีขึ้น ผมจำได้ว่าตอนเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ครั้งแรก ผมกลัวมากว่าจะทำพลาด เพราะไม่มีประสบการณ์เลย แต่พอหยุดฟังความกลัวอย่างตั้งใจ ผมพบว่ามันกำลังบอกว่า คุณยังขาดความรู้ตรงนี้นะ คุณต้องหาคนที่เคยทำมาก่อนมาช่วยหรือไม่ก็หาข้อมูลเพิ่ม ความกลัวจึงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือคู่มือที่ชี้ว่าเราต้องเติมเต็มตรงไหน พอผมมองมันแบบนั้น ความกลัวก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเตรียมพร้อมและมั่นใจมากขึ้น ในทางจิตวิทยา นักวิจัยบอกว่า ความกลัวเป็นผลลัพธ์จากระบบการเอาตัวรอดของสมอง ที่วิวัฒนาการมาเพื่อปกป้องเรา ถ้าเราไม่มีความกลัวเลย มนุษย์อาจสูญพันธุ์ไปนานแล้ว เพราะจะไม่มีใครระวังภัย ไม่มีใครระวังไฟ ระวังสัตว์ป่า หรือแม้แต่ระวังความผิดพลาดในการทำงาน ความกลัวจึงไม่ใช่ปัญหา แต่คือฟังก์ชันที่มีไว้เพื่อให้เราปลอดภัย เพียงแต่ว่าในโลกยุคใหม่ มันอาจส่งสัญญาณมากเกินไป เช่น กลัวการพูดในที่พาสันฐาน กลัวการถูกปฏิเสธ ซึ่งไม่ได้อันตรายถึงชีวิต แต่สมองกลับตอบสนองราวกับเรากำลังเจอเสือโคร่ง ดังนั้นการฝึกมองความกลัวเป็นข้อมูล คือการฝึกตั้งคำถามกับมันว่า ความกลัวนี้กำลังบอกอะไรฉัน แทนที่จะถามว่า ฉันไม่เก่งพอใช่ไหม เช่น ถ้าคุณกลัวการสัมภาษณ์งาน แทนที่จะตีความว่า ฉันไม่คู่ควร ลองถามว่า ความกลัวกำลังบอกว่า ฉันยังไม่ได้ซ้อมคำตอบหรือเปล่า หรือฉันยังไม่มั่นใจในประสบการณ์ที่มี เมื่อเปลี่ยนคำถาม เราก็จะได้คำตอบที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้ ลองนึกถึงนักกีฬาที่ต้องลงสนามครั้งแรก ความกลัวจะวิ่งเข้ามาเต็มที่ แต่ถ้าเขาใช้มันเป็นข้อมูล เขาจะบอกตัวเองว่า ความกลัวกำลังบอกให้ฉันโฟกัสมากขึ้น ต้อง warm up ให้ดีกว่าเดิม ต้องใช้พลังงานกับทุกวินาที แทนที่จะคิดว่า ฉันเล่นไม่ได้หรอก ความกลัวจึงกลายเป็นเชื้อเพลิงให้เขาใส่ใจมากขึ้น อีกตัวอย่างคือเรื่องความสัมพันธ์ เวลาเรากลัวว่าจะถูกปฏิเสธ จริงๆ แล้วมันอาจเป็นข้อมูลที่บอกว่า คุณให้คุณค่ากับคนคนนี้มาก ถ้าเรามองแบบนี้ ความกลัวจะไม่ใช่กำแพง แต่กลายเป็นตัวกระตุ้นให้เรากล้าสื่อสารอย่างจริงใจ เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้สำคัญต่อหัวใจเรา ผมอยากให้คุณลองทำแบบฝึกหัดเล็กๆ ตอนนี้ ลองหลับตาแล้วนึกถึงความกลัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตช่วงนี้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน การเริ่มธุรกิจ การสารภาพความรู้สึก หรือการก้าวออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ลองถามความกลัวนั้นว่า คุณกำลังจะบอกอะไรฉัน แล้วเขียนคำตอบออกมาเป็นประโยคสั้นๆว่า ฉันต้องการข้อมูลมากขึ้น หรือฉันควรเตรียมตัวมากกว่านี้ หรือฉันนี่กลัวเสียหน้า แต่จริงๆ แล้วฉันทำได้ เมื่อเรามองความกลัวเป็นข้อมูล เราจะเปลี่ยนจากการหนีมาเป็นการเรียนรู้ เราจะเริ่มเห็นว่าความกลัวทุกครั้งคือบทเรียนที่ชี้ทางว่าคุณควรเติบโตตรงไหน มันอาจไม่หายไป แต่จะไม่บังคับให้คุณหยุดเดินอีกต่อไป
วิธีที่ 2 เปลี่ยนความกลัวเป็นพลังงานของการเตรียมตัว เวลาที่เรารู้สึกกลัว สิ่งที่ร่างกายทำคือกระตุ้นระบบประสาทให้ตื่นตัว หัวใจเต้นแรงขึ้น มืออาจเย็น เหงื่อออก หายใจถี่ขึ้น หลายคนตีความว่ามันคือสัญญาณล้มเหลว แต่จริงๆ แล้วทั้งหมดนี้คือพลังงานที่ร่างกายส่งมาให้เราเพื่อบอกว่าเตรียมพร้อมนะกำลังจะเจอสิ่งสำคัญ ผมอยากเล่าเหตุการณ์หนึ่ง ตอนสมัยที่ผมต้องขึ้นเวทีเล่นดนตรีครั้งแรกต่อหน้าคนเยอะๆ ผมกลัวมาก มือสั่นจนคิดว่าเล่นไม่ได้แน่ แต่รุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกันบอกประโยคหนึ่งว่า ความรู้สึกนี้แหละคือพลัง ใช้มันไปกับการเล่น ไม่ใช่ปล่อยให้มันเผาเรา ประโยคนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง ผมเลือกที่จะใช้ความกลัวเป็นแรงดันให้ผมซ้อมเพิ่มในคืนก่อนขึ้นเวที ตรวจเช็คเครื่องดนตรีมากกว่าปกติ และทวนคอร์ดทีละรอบจนมั่นใจ สุดท้ายพอขึ้นเวทีจริง แม้ยังมีความกลัว แต่พลังงานทั้งหมดกลับกลายเป็นความเข้มข้นในการเล่น และคืนนั้นผมได้รับเสียงปรบมือที่ทำให้จำไปตลอด ความกลัวทำให้เราใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น เช่น นักกีฬาที่กลัวแพ้ เขาจะซ้อมหนักกว่าเดิม เตรียมพร้อมมากกว่าเดิม หรือคนที่กลัวการ present พลาด ก็จะทำให้เขาซ้อมหน้ากระจกหลายรอบ ลองอัดเสียงตัวเอง ลองคาดการณ์คำถามที่จะถูกถามทั้งหมด ความกลัวจึงกลายเป็นแรงบังคับให้เราไม่ประมาท ถ้าเราไม่มีความกลัวเลย บางครั้งเราก็อาจชะล่าใจจนพลาดได้ง่าย ๆ เหมือนเวลาที่เราขับรถบนถนนที่เคยชินมาก เราอาจขับเร็วเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าขับบนเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ความกลัวเล็กๆ จะทำให้เราใช้สมาธิมากขึ้น และถึงเส้นชัยอย่างปลอดภัยกว่า จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า ความวิตกในระดับที่เหมาะสม หรือ optimal anxiety นั่นคือ ความกลัวเล็กๆ จะช่วยให้เราอยู่ในโหมดตื่นตัวพอดี ไม่มากไปจนกลายเป็นตื่นตระหนก และไม่น้อยไปจนกลายเป็นเฉยเมย นักแสดงมืออาชีพหลายคนเคยยอมรับว่า ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้ง พวกเขายังรู้สึกกลัวอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือ พวกเขาเรียนรู้จะใช้ความรู้สึกนั้นเป็นเชื้อเพลิงให้โชว์ออกมามีพลังมากขึ้น ลองเปรียบความกลัวเหมือนแรงดันน้ำครับ ถ้าปล่อยออกมาแบบไร้ทิศทาง มันอาจพังทลายกำแพง แต่ถ้าเราใส่ท่อ ใส่หัวฉีด น้ำที่มีแรงดันสูงจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังที่แม่นยำและมีประโยชน์มหาศาล ความกลัวก็เช่นกัน ถ้าเราใช้มันถูกทาง มันจะกลายเป็นพลังงานที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงเรื่องที่กำลังกลัวในตอนนี้ เช่น กลัวสัมภาษณ์งานครั้งสำคัญ ความกลัวนั้นอาจกำลังบอกว่า คุณควรเตรียม portfolio ให้ดีกว่านี้นะ หรือคุณควรหาข้อมูลบริษัทให้ละเอียดขึ้น ถ้าคุณฟังมันให้ดีแล้วเอามาเป็นพลังของการเตรียมตัว คุณจะพบว่าความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมๆกัน หลายคนที่สอบไม่ผ่าน หรือทำงานพลาด มักพูดทีหลังว่า จริงๆ ก็รู้นะ ว่าต้องเตรียมมากกว่านี้ แต่ตอนนั้นไม่ทำ นี่แหละครับ ความกลัวถ้าใช้ไม่เป็นมันจะกลายเป็นเสียงที่กดทับเรา แต่ถ้าใช้เป็น มันคือแรงกระตุ้นให้เราเตรียมให้เต็มที่ที่สุด ผมเองก็ใช้เทคนิคง่ายๆ เวลามีงานที่ทำให้กลัว ผมจะเขียนออกมาเลยว่า สิ่งที่กลัวคืออะไร เช่น กลัว present แล้วลืมสคริปต์ วิธีแก้คือ เขียนโน้ตย่อ กลัวตอบคำถามไม่ได้ วิธีแก้คือหาคำถามที่คนชอบถามและซ้อมตอบ กลัวเจอปัญหาหน้างาน วิธีแก้คือเตรียมแผนสำรอง ความกลัวแต่ละอย่างคือการบ้านที่ทำให้เราต้องเตรียมล่วงหน้า และเมื่อทำเสร็จ ความกลัวก็เบาลงอย่างเห็นได้ชัด อีกสิ่งหนึ่งที่อยากฝากคือ อย่ารอจนกว่าจะไม่กลัวแล้วค่อยทำ เพราะความกลัวจะไม่มีวันหายไปจริง ๆ แต่ถ้าเรายอมรับมัน แล้วเปลี่ยนมันเป็นพลังในการเตรียมตัว เราจะพร้อมกว่าที่คิด และจะกล้าก้าวออกไปแม้ยังมีความกลัวอยู่
วิธีที่ 3 แทนที่จะหนีจากความกลัวให้เราเผชิญมันทีละก้าว ความกลัวเป็นเหมือนเงาดำที่เราไม่อยากมองตรงๆ แต่ยิ่งเราหลบตา เงานั้นกลับดูใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สมองมนุษย์มีแนวโน้มที่จะขยายภาพสิ่งที่ไม่รู้จักให้เกินจริงเสมอ เพราะมันถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อให้เราปลอดภัย ยิ่งเราไม่เคยเข้าใกล้สิ่งที่กลัว สมองก็ยิ่งจินตนาการว่ามันอันตรายมากแน่ ๆ แต่ทันทีที่เราเลือกหันหน้าไปมอง เราจะพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ผมยังจำได้ชัด ตอนเด็กๆ เคยมีประสบการณ์เกือบจมน้ำทำให้ผมฝังใจจนไม่กล้าลงสระว่ายน้ำเลยนานหลายปี ความทรงจำครั้งนั้นแข็งแรงมาก จนแค่ได้กลิ่นคลอรีนก็ใจเต้นแรงแล้ว แต่วันหนึ่ง ผมเบื่อที่จะหนี เลยตัดสินใจลองใหม่ แต่ไม่ได้กระโดดลงทันที ผมเริ่มจากการเอาเท้าแตะขอบน้ำก่อน รู้สึกหัวใจเต้นแรงมาก แต่ก็ยังยืนได้ พอทำบ่อยๆ ก็เริ่มนั่งขอบสระ เอาน้ำลูบแขน ลองลงครึ่งตัว ลองหายใจใต้น้ำ ลองลอยตัวทีละนิด กว่าจะถึงวันที่ว่ายน้ำจริง ๆ ได้ มันไม่ใช่เพราะความกลัวหายไป แต่เพราะผมเลือกจะเผชิญหน้ากับมันทีละก้าว สิ่งที่เรียนรู้จากตรงนั้นคือ ความกลัวจะค่อยๆเล็กลง เมื่อเราให้ร่างกายได้พิสูจน์ว่าเราทำได้ การเก็บชัยชนะเล็กๆ บ่อยๆทำให้สมองสร้างความทรงจำใหม่ แทนที่ภาพความล้มเหลวในอดีต นักจิตวิทยาใช้หลักการนี้บำบัดผู้ที่มีความกลัวรุนแรง เรียกว่า exposure therapy หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัวอย่างค่อยๆ เป็นค่อยไป เช่น คนที่กลัวการขึ้นลิฟต์จะเริ่มจากการยืนใกล้ๆลิฟต์ก่อน วันต่อมาอาจลองกดปุ่มเล่นๆ โดยไม่เข้า จากนั้นลองยืนในลิฟต์แค่ไม่กี่วินาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็สามารถนั่งลิฟต์ได้ตามปกติ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการบังคับให้หายกลัวทันที แต่มาจากการฝึกทีละก้าวจนสมองเรียนรู้ว่า จริงๆ แล้วมันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด ผมชอบเปรียบความกลัวเหมือนการออกกำลังกายครั้งแรก เวลาที่เราไม่เคยยกเวทเลย แล้วหยิบดัมเบลหนักๆ มายกทันที เราจะเจ็บตัวแน่ๆ แต่ถ้าเราเริ่มจากน้ำหนักเล็กๆ เพิ่มซ้ำทีละน้อย ร่างกายก็จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้น ความกลัวก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องกระโจนเข้าไปเต็มแรง แค่ยอมขยับทีละก้าวก็เพียงพอแล้ว ผมเคยมีรุ่นน้องที่กลัวการพูดในที่สาธารณะมาก เวลามีการนำเสนอหน้าห้อง เขาจะหน้าแดง เสียงสั่นจนแทบพูดไม่ได้ เราเลยลองฝึกด้วยกัน เริ่มจากการให้เขาพูดกับผมแค่สองคนก่อน วันต่อมาเพิ่มเพื่อนอีกสองสามคน ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เขากล้าพูดต่อหน้าทั้งห้อง แม้เสียงยังสั่นอยู่ แต่เขาพูดจบด้วยครบ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ รอยยิ้มของเขา ความภาคภูมิใจที่ทำให้เห็นว่า การเผชิญหน้าทีละก้าวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ คำว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่คือการเลือกก้าวไปทั้งที่ยังกลัวอยู่ ผมเชื่อว่าหลายคนรอวันที่จะไม่กลัวแล้วค่อยเริ่ม แต่วันนั้นอาจไม่มาถึงสักที เพราะความกลัวไม่มีวันหายไปทั้งหมด สิ่งที่เราทำได้คือ ค่อยๆ สร้างหลักฐานให้สมองเชื่อว่า ฉันทำได้นะ และทุกครั้งที่เราทำได้ สมองจะบันทึกความสำเร็จนั้นไว้เป็นทุนในการก้าวต่อ คุณลองถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกลัวที่สุดตอนนี้คืออะไร แล้วลองแบ่งมันออกเป็นก้าวเล็กๆ ที่คุณพอจะทำได้ในวันนี้ เช่น ถ้ากลัวการเริ่มธุรกิจ อาจเริ่มจากการคุยกับเพื่อนที่เคยทำมาก่อน ถ้ากลัวถูกปฏิเสธความรัก อาจเริ่มจากการพูดคุยสั้นๆ โดยไม่ต้องบอกความรู้สึกทั้งหมด หรือถ้ากลัวการเปลี่ยนงาน อาจเริ่มจากการอัปเดตเรซูเม่หรือลองสมัครงานเล่นๆสักที่เพื่อฝึกสัมภาษณ์ก่อน ไม่จำเป็นต้องก้าวใหญ่ แต่ต้องก้าวจริง อีกสิ่งที่ผมอยากเน้นคือ การให้รางวัลกับตัวเองเมื่อทำได้แต่ละก้าว ไม่ว่าเล็กขนาดไหน สมองมนุษย์ชอบการเสริมแรงเชิงบวก เวลาที่เราฉลองแม้ความสำเร็จเล็กๆ ความกลัวก็จะถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกภูมิใจทำให้ก้าวต่อไปง่ายขึ้นมาก ความกลัวไม่เคยหายไปจากชีวิตใครทั้งนั้น แต่เราสามารถทำให้มันเป็นเหมือนคู่ซ้อม ที่คอยบังคับให้เราตื่นตัวมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น และพร้อมก้าวไปไกลกว่าที่เคยเป็น ถ้าเราหยุดหนีแล้วเลือกเผชิญหน้าทีละก้าว เราจะพบว่าความกลัวไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ แต่มันคือเพื่อนที่ช่วยให้เราเติบโต
วิธีที่ 4 เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความหมายในชีวิต เวลาที่เรากลัวอะไรบางอย่างมากๆ มันมักจะสะท้อนว่าสิ่งนั้นมีความหมายกับเรามากเช่นกัน เรากลัวสอบตก เพราะเราอยากเรียนจบ เรากลัวการบอกรับ เพราะเราให้ความสำคัญกับความสำคัญนั้น เรากลัวการล้มเหลวในงานใหม่ เพราะเราต้องการพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ถ้าเราไม่แคร์เลย เราคงไม่รู้สึกกลัวด้วยซ้ำ ดังนั้น วิธีสุดท้ายในการเปลี่ยนความกลัวคือ การถามตัวเองว่า ความกลัวนี้กำลังชี้ไปที่คุณค่าหรือความหมายอะไรในชีวิตเรา คำตอบที่ได้จะกลายเป็นแรงผลักที่มั่นคงกว่าความกลัวเสียอีก ผมเคยรู้จักคนคนหนึ่งที่กลัวการพูดต่อหน้าคนอย่างมาก แต่เขาเป็นครู ความกลัวของเขาแรงมากจนครั้งแรกที่ขึ้นห้องเรียน เขาพูดติดขัดจนเด็กๆหัวเราะ แต่แทนที่จะหนี เขาถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงกลัวนัก คำตอบคือ เพราะเขาอยากเป็นครูที่ดี อยากให้เด็กได้รับความรู้เต็มที่ ความหมายตรงนี้ใหญ่กว่าความกลัว และสุดท้ายมันผลักให้เขาฝึกฝนอย่างหนัก จนกลายเป็นครูที่นักเรียนรักที่สุดคนหนึ่ง ในทางจิตวิทยามีทฤษฎีที่พูดถึง approach motivation คือเมื่อเราผูกสิ่งที่ทำกับคุณค่าในชีวิต ความกลัวจะถูกกลบด้วยแรงขับที่มาจากความหมาย เช่น ถ้าเรากลัวการล้มเหลวในธุรกิจ แต่คุณค่าของเราคือการดูแลครอบครัว แรงผลักจากคุณค่าจะพาเราลุกขึ้นมาลองใหม่ แม้จะกลัวอยู่ก็ตาม สิ่งนี้ยังสอดคล้องกับนักจิตบำบัดที่มักถามผู้ป่วยว่า คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนที่เมื่อมองย้อนกลับไปแล้วจะไม่เสียใจ คำถามนี้ทำให้หลายคนตระหนักว่า ความกลัวที่เรามีไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือป้ายบอกทางว่า ตรงนั้นคือเส้นทางที่มีความหมายสำหรับเรา เมื่อเราเจอความกลัวครั้งต่อไป ลองถามว่า สิ่งนี้สำคัญกับฉันเพราะอะไร คุณอาจค้นพบว่ามันคือสิ่งที่คุณไม่อยากพลาดในชีวิต และคำตอบนี้แหละ ที่จะทำให้ความกลัวกลายเป็นแรงผลักที่มั่นคงกว่าความกลัวเสียอีก สุดท้ายแล้ว ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดออกไปจากชีวิต เพราะมันจะอยู่กับเราเสมอ แต่ถ้าเรารู้จักมองมันเป็นข้อมูล ใช้มันเป็นพลังงานในการเตรียมตัว เผชิญหน้าทีละก้าว และเชื่อมโยงมันเข้ากับความหมายในชีวิต ความกลัวจะไม่ใช่กำแพงอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสะพานที่พาเราไปสู่การเติบโต ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองในคืนนี้ว่า ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของคุณตอนนี้คืออะไร และมันกำลังสะท้อนถึงคุณค่าอะไรในใจคุณ แล้วคุณล่ะ เคยมีสักครั้งไหม ที่คุณใช้ความกลัวเป็นแรงผลักให้ก้าวไปข้างหน้า ลองเล่าในคอมเมนต์เผื่อประสบการณ์ของคุณจะช่วยปลุกใจใครอีกหลายคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ